สวัสดีครับผม อันนี้มา เอารถแม็คโครลงจากเอา แม็คโครลงจาก รถดั้มอีกแล้วนะครับผม เฮ้ย <coughs> ต้องหาที่ดินแบบ เนี่ย บนรถแล้ว เสียงจัง กระโดดรถก่อน เสียงกระโดดรถ เดิน โอ้โห ไหนอะมานี่ เร็ว โอ้โหพี่น้องเอ้ย มาถ่ายคลิปเกิดยากน้ำหมาอยู่ <laughs> นี่ครับ ลงแล้วลงแล้วครับ อันนี้คนละคนนะครับผมโชเฟอร์คนละโชเฟอร์นะครับผม เอายอทำไมลงไม่เหมือนกันน่ะ คนอื่นเขาเอาใบนั้นลงไม่ใช่บ่ อันนี้คนละแบบนะครับผม อันนี้ใช้ใบนั้นลง เฮ้ยมันติดบ่ เออผ่าน นึกว่าจะติดอันนั้นนะครับผม อ๋ออันนี้ใช้ ให้รถขยับออกไปนะครับผม แล้วก็ ค่อยเทคตัวลงครับ <laughs> ไปวางตัวลงเรื่อยๆครับผม อันนี้เป็น วิธี แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับผมอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่า มันอยู่ที่ฝีมือและทักษะของแต่ละคนว่า จะใช้วิธีไหนกันนี่ครับ เสร็จแล้วครับ ใช้เวลาไป นาทีกว่าถ้าไม่รวมตามหาลูกหมาอยู่นะครับผมเอาไอ้นี่ <laughs> โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับผม ครับสวัสดีครับผม